มีซอยของหมู่บ้านจ้า สบายดีวันศุกร์นะคะเพื่อนๆทักทายยามเช้าวัน มีซอยของหมู่บ้านจ้า นะคะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวจะ กล้ำกลืนเวลาไปนะคะจะกินเวลากินพื้นที่ของเพื่อนๆไปก็ขออนุญาตจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะต้นไม้แล้วที่ใบ หล่นใกล้จะหมดแล้วนะคะใบใกล้จะเป็นกรอบแล้วนะคะ กรอบเลยแล้วก็จะเดินไปนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆรถเมล์ก็วิ่งผ่านนะคะเพื่อนๆมีรถเมล์วิ่งผ่านค่ะทางเส้นหลักนะคะที่สมคิดเดินอยู่นี่ก็เป็นในซอยของหมู่บ้านนะจ๊ะเพื่อนๆรถเมล์ก็วิ่งผ่านนะคะเพื่อนๆมีรถเมล์วิ่งผ่านค่ะทางเส้นหลักนะคะที่สมคิดเดินอยู่นี่ก็เป็นในซอยของหมู่บ้านนะจ๊ะดีๆยามเช้าจ้า เห็นไหมคะสวยงามนะคะเพื่อนๆบรรยากาศดีนะคะเสียงนกกระจิบกระจอกแล้วก็จะมีรถนะคะดีๆเห็นพระจันทร์ไหมคะเพื่อนๆดวงขาวๆนู่นนะคะ อยู่บนท้องฟ้านะคะเขาก็ พระจันทร์กำลังจะตก ขอบฟ้านะเพื่อน นี่ก็รอบๆนะคะ รอบๆซอยที่เราอยู่นะคะเพื่อนๆ ดีๆเห็นพระจันทร์ไหมคะเพื่อนๆดวงขาวๆนู่นนะคะ อยู่บนท้องฟ้านะคะเขาก็ พระจันทร์กำลังจะตก ขอบฟ้านะพระอาทิตย์นะคะเพื่อนๆกำลังโผล่เลยนะจ๊ะ 7-8 โมงนะเกือบ8 โมงนะ 7:30กับ8 โมงนะจ๊ะ พระอาทิตย์ก็โผล่ออกมาวิ่งบ้างนะคะนี่ก็เป็นบ้านของฝั่งอีกทางซ้ายมือนะคะ ไปทางขวามือนะคะ ขวามือสมคิดค่ะ จ้ะอากาศ นี่เลยค่ะอากาศเย็นๆสบาย สมคิดก็พาเพื่อนๆเดินไปนะ เดินไปอากาศดีๆนะคะ ในซอยใกล้ๆบ้านของเรานี่เองนะคะ ก็พาเพื่อนๆเดินชมอากาศในตอน ถ่ายแสงตะวันให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะจ๊ะ วันนี้ก็มีโอกาสนะคะเป็นวันเสาร์ พาเพื่อนๆชมอากาศดีๆค่ะอากาศยามเช้านะ วิ่งบ้างนะคะนี่ก็เป็นบ้านของฝั่งอีกทางซ้ายมือนะคะ ไปทางขวามือนะคะ ขวามือสมคิดค่ะ จ้ะอากาศดีๆยามเช้าจ้า เห็นไหมคะสวยงามนะคะเพื่อนๆบรรยากาศดีนะคะเสียงนกกระจิบกระจอกแล้วก็จะมีรถนะคะอากาศดีมากก็เห็นไหมคะใบไม้เป็นสีเหลืองเป็นบางต้นนะคะนี่เลยนะเพื่อน พระอาทิตย์สาดเป็นสีทองเลยนะคะเพื่อนๆสุขจ้าจะพาเพื่อนๆชมอากาศตอนเช้าๆนะคะเห็นพระแสงอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะเพื่อนๆแล้วก็ นี่ก็หันหน้ามุ่งตรงไปอีกทางนึงนะคะ อากาศเป็นสุขจ้าจะพาเพื่อนๆชมอากาศตอนเช้าๆนะคะเห็นพระแสงอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะเพื่อนๆแล้วก็อากาศดีๆนะคะ ในซอยใกล้ๆบ้านของเรานี่เองนะคะ ก็พาเพื่อนๆเดินชมอากาศในตอนเป็นสุขจ้าจะพาเพื่อนๆชมอากาศตอนเช้าๆนะคะเห็นพระแสงอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะเพื่อนๆแล้วก็ อากาศเย็นสบายค่ะเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ เป็นฤดูหนาวย่างเข้ามาแล้วนะคะสมคิดก็ใส่เสื้อตัว สดสวยงดงามค่ะอากาศดีๆแบบนี้นะคะมาสัมผัสกันได้นะคะสมคิดก็ จะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ นี่ก็เป็น ซอยของหมู่บ้านจ้า ดีๆยามเช้าจ้า เห็นไหมคะสวยงามนะคะเพื่อนๆบรรยากาศดีนะคะเสียงนกกระจิบกระจอกแล้วก็จะมีรถนะคะให้เราได้ชมกัน นะเพื่อนๆนะ พระอาทิตย์นะคะเพื่อนๆกำลังโผล่เลยนะจ๊ะ 7-8 โมงนะเกือบ8 โมงนะ 7:30 กับ8 โมงนะจ๊ะ พระอาทิตย์ก็โผล่ออกมา สดสวยงดงามค่ะอากาศดีๆแบบนี้นะคะมาสัมผัสกันได้นะคะสมคิดก็ จะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ นี่ก็เป็นอากาศดีมากก็เห็นไหมคะใบไม้เป็นสีเหลืองเป็นบางต้นนะคะนี่เลยนะเพื่อน พระอาทิตย์สาดเป็นสีทองเลยนะคะเพื่อนๆชมแสงอาทิตย์กันนะคะ ไม่มีเวลาที่จะมาพาเพื่อนๆชมนะคะวันนี้เป็นวันเสาร์สมคิดก็จะมาพาเพื่อนๆมาชมอากาศดียามเช้าจ้า เห็นไหมคะสวยงามนะคะเพื่อนๆบรรยากาศดีนะคะเสียงนกกระจิบกระจอกแล้วก็จะมีรถนะคะเลย อากาศดีดีเพื่อนๆไม่อยากจะคุยโมโอ้อวด <laughs> ไม่ได้คุยโมโอ้อวดนะจ้าเพื่อนๆแต่สวยๆบริสุทธิ์ค่ะ บริสุทธิ์ผุดผ่องมากๆเลย นี่ก็รอบๆนะคะ รอบๆซอยที่เราอยู่นะคะเพื่อนๆ ใหญ่ๆนะคะเสื้อกันหนาวค่ะเพื่อนๆ หนาวจริงๆนะคะเวลาหนาวนะคะพระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นนะคะตอนนี้ก็7 โมงกว่าแล้วนะคะเพื่อนๆรถเมล์ก็วิ่งผ่านนะคะเพื่อนๆมีรถเมล์วิ่งผ่านค่ะทางเส้นหลักนะคะที่สมคิดเดินอยู่นี่ก็เป็นในซอยของหมู่บ้านนะจ๊ะนี่ นี่เลยค่ะ อากาศเย็นๆสบาย คิดก็พาเพื่อนๆเดินไปนะ เดินไป พระอาทิตย์นะคะเพื่อนๆกำลังโผล่เลยนะจ๊ะ 7-8 โมงนะเกือบ8 โมงนะ7 โมงครึ่งกับ8 โมงนะจ๊ะ พระอาทิตย์ก็โผล่ออกมาพระอาทิตย์นะคะเพื่อนๆกำลังโผล่เลยนะจ๊ะ 7-8 โมงนะเกือบ8 โมงนะ7 โมงครึ่งกับ8 โมงนะจ๊ะ พระอาทิตย์ก็โผล่ออกมาวิ่งบ้างนะคะนี่ก็เป็นบ้านของฝั่งอีกทางซ้ายมือนะคะ ไปทางขวามือนะคะ ขวามือสมคิดค่ะ จ้ะอากาศเอื่อน นี่ก็รอบๆนะคะ รอบๆซอยที่เราอยู่นะคะเพื่อนๆ นี่ก็หันหน้ามุ่งตรงไปอีกทางนึงนะคะ อากาศที่วิ่งบ้างนะคะนี่ก็เป็นบ้านของฝั่งอีกทางซ้ายมือนะคะ ไปทางขวามือนะคะ ขวามือสมคิดค่ะ จ้ะอากาศดีๆนะเห็นพระจันทร์ไหมคะเพื่อนๆดวงขาวๆนู่นนะคะ อยู่บนท้องฟ้านะคะเขาก็ พระจันทร์กำลังจะตก ขอบฟ้านะถ่ายแสงตะวันให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะจ๊ะ วันนี้ก็มีโอกาสนะคะเป็นวันเสาร์ พาเพื่อนๆชมอากาศดีๆค่ะอากาศยามเช้านะ ใหญ่ๆนะคะเสื้อกันหนาวค่ะเพื่อนๆหนาวจริงๆนะคะเวลาหนาวนะคะพระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นนะคะตอนนี้ก็7 โมงกว่าแล้วนะคะเพื่อนๆนี่นะคะให้เพื่อนๆได้รับชมกัน อากาศยามเช้าก็จะมีรถวิ่งไปมานะคะเพื่อนๆเอาแค่นี้ก่อนสุขจ้าจะพาเพื่อนๆชมอากาศตอนเช้าๆนะคะเห็นพระแสงอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะเพื่อนๆแล้วก็ถ่ายแสงตะวันให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะจ๊ะวันนี้ก็มีโอกาสนะคะเป็นวันเสาร์ พาเพื่อนๆชมอากาศดีๆค่ะอากาศยามเช้านะ สบายดีวันศุกร์นะคะเพื่อนๆทักทายยามเช้าวันชมแสงอาทิตย์กันนะคะ ไม่มีเวลาที่จะมาพาเพื่อนๆชมนะคะวันนี้เป็นวันเสาร์สมคิดก็จะมาพาเพื่อนๆมาชมให้เราได้ชมกัน นะเพื่อนๆนะ แล้วก็ค่อยจะเจอกันใหม่จ้า รถเมล์วิ่งผ่านแล้วจ้าบ๊ายบาย รอบๆหมู่บ้านนี่แหละค่ะ พาให้เพื่อนๆได้เห็น แสงตะวันของ รัฐมินิโทบานะคะ รอบๆหมู่บ้านนี่แหละค่ะ พาให้เพื่อนๆได้เห็น แสงตะวันของ รัฐมินิโทบานะคะ ถ่ายแสงตะวันให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะจ๊ะวันนี้ก็มีโอกาสนะคะเป็นวันเสาร์ พาเพื่อนๆชมอากาศดีๆค่ะอากาศยามเช้านะ เราก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสที่จะได้เห็นแสงตะวันค่ะว่าตอนเช้าๆเราไปทำงานนะเพื่อนๆแล้วก็ไม่มี โอกาสได้มา ใหญ่ๆนะคะเสื้อกันหนาวค่ะเพื่อนๆ หนาวจริงๆนะคะเวลาหนาวนะคะพระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นนะคะตอนนี้ก็7 โมงกว่าแล้วนะคะเพื่อนๆอากาศดีมากเห็นไหมคะใบไม้เป็นสีเหลืองเป็นบางต้นนะคะนี่เลยนะเพื่อน พระอาทิตย์สาดเป็นสีทองเลยนะคะเพื่อนๆเลย อากาศดีดีเพื่อนๆ ไม่อยาก จะคุยโมโอ้อวด <laughs> ไม่ได้คุยโมโอ้อวดนะจ้าเพื่อนๆแต่ดีๆนะเห็นพระจันทร์ไหมคะเพื่อนๆดวงขาวๆนู่นนะคะ อยู่บนท้องฟ้านะคะเขาก็ พระจันทร์กำลังจะตก ขอบฟ้านะพระอาทิตย์นะคะเพื่อนๆกำลังโผล่เลยนะจ๊ะ 7-8 โมงนะเกือบ8 โมงนะ7 โมงครึ่งเกือบ8 โมงนะจ๊ะ พระอาทิตย์ก็โผล่